ที่ฉันแล้ว
ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ เรียนประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนองค์การบริหาร เจ้าหน้าที่อปพรนะครับจะเป็นภาพรวมของทั้งอำเภอวังโป่งนะครับ หนึ่งการเป็นหนึ่งเดียวนะครับวันนี้ พี่น้องคณะแพทย์ท่านโรงทางโรงพยาบาลวังโป่งวังโป่งนะครับโรงพยาบาลชนแดนก็มาร่วมกันมากมายอีกครั้งทั้งโรงพยาบาลเขาค้อในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั้นก็มาร่วมอนุโมทนาในกองการกุศลในการทอดผ้าป่ามหากุศลในครั้งนี้อย่างมั่งคั่งและคับคั่งก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาท่านพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านครับ สำหรับท่านที่เพิ่งมาถึงนะครับรับข้าวสวยได้ที่กองอำนวยการด้านหน้าหอประชุมหรือโดมอเนกประสงค์โรงพยาบาลวังโป่งนะครับทางโรงพยาบาลวังโป่งได้จัดเตรียมข้าวสวยนำไว้มอบให้ท่านและส่วนอาหารนั้นที่ท่านนำมาก็ประสานงานกับเจ้าหน้าที่หรือทายกที่จะนำถวายแด่พ่อแม่ครูอาจารย์พระภิกษุสงฆ์ในหอประชุมสุพรรณิกาโรงพยาบาลวังโป่งได้เลยนะครับในส่วนของท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงรับข้าวสุกหรือข้าวสวยด้านหน้า โดมอเนกประสงค์โรงพยาบาลวังโป่งเพื่อตักบาตรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์ได้เลยนะครับด้วยในขณะนี้นั้นหลวงปู่บุญทันทิตสีโร
ถ่ายให้หน่อยครับ
ได้ ทิขาจารย์รับบิณฑบาตคณะศรัทธาท่านพุทธศาสนิกชนเบื้องหน้าโดมอเนกประสงค์โรงพยาบาลวังโป่งและจะดำเนินเข้ายังหอประชุมสุพรรณิกาเพื่อรับถวายภัตกิจเป็นลำดับต่อไป
ฉะนั้นต้องระมัดระวัง ในตอนนี้เราก็จะย้ายเสียงเข้าไปด้านในเพื่อที่จะได้
คุณชาธิสาไปแล้วครบทุกโรงแน่ครับทุกโรงทานแน่ นะครับอ่านะครับท่านที่มีความประสงค์จะร่วมอนุโมทนาบุญอ่าเชิญท่าน ไม้เสียบอยู่ด้านนี้เลยอ่าไม้เสียบไปเลยไปเลยอ่าคุณหมอบริการ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะทุกอย่างย่อมมีอุปสรรคว่ามี
ว่ามันจะ ว่ามันจะเป็นจังส้มนะ
ครับ อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรค่อยๆกันเยอะแยะเลยไม่ต้องแย่งกันนะครับเบียดเสียดเดี๋ยวจะเป็นลมไปซะก่อน นะ ท่านที่เสียบเลยลูกไม่เสียบไม่ต้องเอาให้มาทำบุญเลยเพราะว่ามีเยอะไม่ต้องฉีด แล้วก็บริการนะครับไปที่มีอะไรบอก หลายหลายนะครับ รู้จักทุกอย่างยากนะครับจำได้หมดนะครับคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร จริงๆถ้าถ้าอ่านถ้าเขียนมันแต่ซื้อเลยนะครับซื้อเช้าแจ้งของ
โอ้ส้มต
ผู้เพชรบูรณ์ อ่า
หมดแล้วเด้อส้มตำหมดแล้วเด้อ
จริง จริงนะถูกห้าหมื่นบาทนะ สาธุ ขอให้ขอให้ห้าสิบ
ำ
ท่านนะครับ
ช้อนหมดเลย
เออยังไงเดี๋ยวไว้
ไม่ว่างเลย มาด้วยเหรอ ตรงไหนตรงไหนนู่นเหรอ
อ่ะ อันนี้ได้รับยัง เอ้ข้าวมันไก่เข้าแถวเลย
อ่า
อันนี้อ่าต้อมแต้ม
สวัสดีครับ
ชนแดนนะครับแนว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของโรงทานทุกโรงนะครับท่านจะบริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราสามคนนี้นะครับ
โอ้ย
มีโรง
กาแฟได้แล้วแก้วหนึ่ง
โรงทานไหนต้องการให้พวกเรา
อย่างอื่นไม่รู้กาแฟได้กินแล้ว
ให้ได้เลยนะครับ นำอาหารมาให้เราชิมเป็นตัวอย่างด้วยว่าอร่อยหรือเปล่าถ้าอร่อยถูกปากเราจะประชาสัมพันธ์ให้
จะรอให้สุกหมดเบ้าไม่ได้ละ สงสารคนรอ
โรงทานก็ทยอยมากันเรื่อยๆเนาะเดินถือกับข้าวเดินผ่านเราไม่เกรงใจ ขอความกรุณาแขนนะครับ หางานที่อยู่นะครับ
ยันจะโคนากินาทินาสังฆเมสมติติตัง
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มิ
ตา อัมปิธัมมังสารนังคัจฉา มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉา มิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง ปาณาติปา
สมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
อาพาธเป็นสโตรกเลยตอนนี้ มีเพิ่มมาอีกนะความดันมีเบาหวานมีหลายอย่างนะแล้วล่าสุดนี้เป็น สมองฝ่อด้วยใช่ไหม มีแต่คำว่าได้ใครมาขอท่านไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไหนก็เริ่มจากโรงพยาบาล บึงสัมพันธ์นี้เยอะกว่าเพื่อนในส่วนของอาตมาก็พยายามที่จะถวายการรักษาอารักขา ก็เลยทำโครงการคู่ขนานขึ้นมา พอได้ข่าวว่าตอนนั้นพอจะทำหนึ่งร้อยสิบสี่เตียงกระทรวงก็ประกาศยกเลิกอาคารไม่ใช้ การส่งเสริมและช่วยเหลือโรงพยาบาลทั้งหมดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแนวแนวคิดอะไรต่างๆก็จะเป็นแนวคิดที่เป็นแนวคิดชุดความคิดของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ทั้งหมด